เสียงคำรามของเครื่องยนต์ V12 ที่สะท้อนก้องในอุโมงค์ และทุกสายตาบนท้องถนน ต้องหันมองทันทีที่มันผ่านมานี่คือ Lamborghini Aventador SVJ สุดยอดซูเปอร์คาร์ที่รวมเอาความบ้าพลัง และงานศิลปะแห่งวิศวกรรมไว้ในร่างเดียวรถที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อทุกคน แต่เกิดมาเพื่อผู้ที่กล้าท้าทายขีดจำกัดเท่านั้น ชื่อ SVJ มาจาก Super Veloce Hauteur ซึ่งแปลตรงตัวว่า เร็วเป็นพิเศษ และ Hauteur เป็นชื่อที่ Lamborghini ใช้กับรถที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อสนามแข่ง โดยเฉพาะ Aventador SVJ ได้พิสูจน์ความเหนือชั้นของมันด้วยการสร้างสถิติบนสนาม Nürburgring Nordschleife ที่โหดที่สุด ในโลกทำเวลาได้เพียง 6 นาที 44.97 วินาทีกลายเป็นหนึ่งในรถ production car ที่เร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมา หัวใจของมันคือเครื่องยนต์ V12 ขนาด 6.5 ลิตรแบบ Naturally Aspirated ที่ให้พลังถึง 770 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 720 นิวตันเมตร การเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง 2.8 วินาที และหากคุณกล้าพอที่จะกดคันเร่งสุดมันสามารถทะยานไปสู่ความเร็วสูงสุดเกิน 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้แบบไร้ความปราณี สิ่งที่ทำให้ SVJ เป็นมากกว่าแค่ Aventador รุ่นแต่งแรงคือระบบ Aerodynamica Aria ALA 2 0 Aerodynamica Lamborghini Tivo 2.0 ระบบนี้สามารถปรับทิศทางลมบนตัวรถแบบเรียลไทม์ทั้งด้านหน้าด้าน หลังและปีก หลังขนาดใหญ่ทำให้ SVJ สามารถสร้างแรงกดมหาศาลในโค้งแต่ลดแรงต้าน เมื่ออยู่บนทางตรงนี่คือเทคโนโลยีที่ถูกสร้างมาเพื่อสนามแข่ง แต่นำมาใช้บนท้องถนนจริง ดีไซน์ภายนอกคือความโหดดิบแบบลัมโบกินีแท้ๆฝากระโปรงหน้ามีช่องดักอากาศขนาดใหญ่ กันชนหน้าถูกออกแบบ ให้รีดลมได้สูงสุด และด้านหลังคือปีก Active Free Wing ที่ขยับได้เองตามสภาพการขับขี่ท่อไอเสียคู่ขนาดใหญ่ ส่งเสียงคำรามลั่นเหมือนสัตว์ร้ายตื่นจากกรง ห้องโดยสารภายในคือโลกของนักแข่ง ที่ผสมความหรูหราเบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้ม Alcantara น้ำหนักเบาคอนโซลกลางคาร์บอนไฟเบอร์ปุ่มสตาร์ทสีแดงที่ซ่อนอยู่ใต้ฝาปิดเหมือนเครื่องบินรบทุกอย่างถูกสร้าง เพื่อให้ผู้ขับเชื่อมต่อกับรถและถนนได้อย่างเต็มอารมณ์ การขับ SVJ ไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็วแต่มันคือประสบการณ์ทางอารมณ์ทุกครั้งที่คุณกดคันเร่งเสียง V12 จะก้องสะท้อนเข้าสู่หัวใจความรู้สึกของแรง G เมื่อรถพุ่งทะยานออกตัว และความมั่นใจเมื่อเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง โดยไม่เสียการเกาะถนนมันคือความตื่นเต้นที่ไม่มีรถธรรมดาคันไหนให้ได้ Lamborghini Aventador SVJ คือรถที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อการเดินทางแต่สร้างมาเพื่อประกาศว่า คุณอยู่เหนือขีดจำกัดของความเร็วนี่คือซูเปอร์คาร์ที่รวมความดิบเถื่อน และความหรูหราไว้ในคันเดียวรถที่ถูกสร้างมาเพื่อคนที่อยากสัมผัสความเร้าใจขั้นสุดของชีวิตบนสี่ล้อ เพราะสำหรับ Lamborghini SVJ ความเร็วไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่มันคืออารมณ์ และทุกครั้งที่คุณได้ยินเสียงคำรามของมันคุณจะไม่มีวันลืม